สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องมาร์คเมืองมุกนะครับผม วันนี้รู้สึกว่าอยากกินจุนะครับ จุตับล้วนๆนะครับผม บรรยากาศได้มากเลยครับ บรรยากาศฝนตกครับ โอ้โห เดี๋ยวเราจะขับรถออกไปซื้อกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับที่ร้าน เอาแต่ตับ100
ตับ
ครับจะไปจุกิน
Okay.
ตับกับหยัง
ตับอย่างเดียวเลย
ตับอย่างเดียว
ครับผม แว่นเลยครับ
เดี๋ยวเฮ็ดกับข้าวอยู่ในเฮือน นี่ตับก็ยังซ้ำนี่แล้วให้กูแบ่งให้
ครับ ขายเนื้อครับ เราก็ได้แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปทำ จุซอยจุมีแต่ตับนะครับ ตับล้วนๆกินนะครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านนะฮะ ไปทำดีกว่า เดี๋ยวเมื่อกี้ไปซื้ออยู่ร้านนะครับ ร้านอามานะครับผม ผมสั่งเอาแต่ ตับอย่างเดียวเลย ตับคือตับเน้นๆนะฮะ ก็ เราดูครับ เดี๋ยวผมจะทำให้กินแล้วก็ จุสดๆ จะหมดไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวรอชมกันครับ สิครับ เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่เราก็มาเตรียมวัตถุดิบนะครับ คือไปดูตู้เย็นเมื่อกี้นะครับ ผมก็ลืม มันไม่มีหอมนะครับ หอมรวม นี่ได้แต่หอมนะฮะ ผมก็ลืมซื้อมานะครับ ซื้อเข้ามา มาดูวัตถุดิบหลักของเรา ตับล้วนๆเลยครับ สั่งเจ้าของร้านแกนะครับ เอาแต่ตับ ก็ได้แต่ตับ ตับเท่งแต่เทิงเหรอครับ ตับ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 ไม่น่าใช่ นะครับ วันนี้เราจะจุตับ สดๆให้กินนะครับผม เดี๋ยวรอชมครับ เดี๋ยวผมทำแจ่ว น้ำจิ้มแจ่วกันนะจ๊ะ แซ่บพี่น้องแซ่บนี่ แรกเตรียมถ้วยมาครับ ที่สองข้าวคั่วครับผม ลงไปเลยข้าวคั่ว พริกป่นครับ พริกป่น ได้คือผงนัวครับ มักหลายสิหลายมักน้อยแซ่บน้อย นี่คือขี้เพี้ยนะครับ ที่ผมต้มแล้วนะครับผม ต้มไว้แล้ว นี่ต้มไว้แล้วครับ มีหลายสูตรครับ นี่สูตรเข้มข้น ขี้เพี้ย นี่นะครับผมสุดยอด และนี่คือดีนะครับ ดีวัว วัวขุนแท้ๆ ใส่ลงไป ชอบขมใส่เยอะครับ อันนี้วัวขุนแท้ๆนี่คือจะหอมทั้งขมแล้วก็หวานตามมาทีหลังนะครับผม มีน้ำปลาครับ ใส่เกลือนิดหน่อย เนี่ยครับผมนั่งรอ ผมไม่มี หอมรวมนะครับ มีแต่หอมนี่นะครับผม ขี้เกียจออกไปครับ แล้ววันนี้ฝนก็ตกด้วย นะฮะ แล้วก็เอานี่แหละครับ ซอยไปเลยครับผม ซอย หอมก็เหี่ยวด้วยนะฮะ รู้สึกจะหิวจุแล้วครับผม จุตับสดๆ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป นะครับผม ชอบรสไหนก็ใส่รสนั้นครับ หนักรสนั้นนะครับผม เสร็จแล้วครับ แจ่วเพี้ยเรา อร่อย เดี๋ยวชิมลองดูก่อน ตับหวาน ตัวใหญ่ด้วย ไม่เป็นไร ไงดีจำขีครับพี่น้อง สุดยอด เราพบกันครับ เดี๋ยวไปกินข้างนอกกัน สวัสดีครับ
Okay.
กามื้อนี้มาจุตับกันเนาะครับผม ตับ สดๆ มีแต่ตับล้วนๆนะครับผม แจ่วขี้เราครับ เหนื่อยดีจำขี้ซ้ำครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมจะ ลองชิมนะครับ อันนี้คืออาหารอีสานพื้นบ้าน ก็แล้วแต่คนชอบคนกินครับผม อยากสดดีแล้วครับ ยอด จางหนึ่งคมลำลำครับ คำยังไงครับ ที่มาของคำว่า เนื้อดีจำขี้ซ้ำ คือหมายความว่าเขาใส่ ขี้เพียลงไปนะครับ ขี้เพีย เอาออกจากกระเพาะอ่อนแล้วก็ไปกันไปต้ม จะได้เพียมาเป็นนัว หอมครับ วันนี้บรรยากาศฝนตกครับผม ครับ มันล้วน เอา ยอด ยอดครับ นี่คือเขียงเนื้อที่ผมรู้จักครับ สั่งเขาได้ กินแต่ตับ ตับตับอย่างเดียวเลย ถ้าอย่างเนื้ออื่นเขาอาจจะไม่ขายให้ครับ ยอด นี่คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ผมจานเติมมัน <coughs> อร่อยครับ หอม ถ้าเขาไม่ชอบเนี่ย เอาไปทำตับหวานก็ได้ครับไปลวกกิน ซอยไม่ต้องบางมากครับตับ ซอยไม่ต้องบางซอยหนาๆเลย ไปลวกลวกแป๊บเดียว จะดุ้งน้ำ เอาขึ้นมาแล้วสุดยอด หวานครับ เขาเรียก ตับหวาน แค่ไปสะดุ้งน้ำ ไงดีจำขี่ซ้ำเอ้า ก็ อันนี้คำสุดท้ายครับ เดี๋ยว ที่เหลือนี้ ผมจะไป ลวก กินกับข้าวครับงั้นกินเล่นๆนี่เดี๋ยวลวกเดี๋ยวเราไปผัดก็ได้ กินกับข้าวครับ เดี๋ยวเติมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก่อนครับ ครับงั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ช่องมาร์คเมืองมุกครับผม